สวัสดีครับ ถ้าเอ่ยถึงหมูนะครับ คุณผู้ชมจะนึกถึงอะไรบ้างครับ ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง หรือไม่ก็หมูหันนะครับ น้อยคนนักจะนึกถึงเป็นอื่นไปได้นะครับ เพราะว่าหมูนั้นเป็นส่วนประกอบสำคัญในการเอามาทำอาหาร และเป็นส่วนประกอบสำคัญในการให้โปรตีนสำหรับร่างกายของมนุษย์นะครับ แต่เวลาคืนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักเรื่องของหมูที่มากกว่าหมูธรรมดาธรรมดานะครับ คืนวันนี้จะเป็นหน้าที่ของต่อและออสรุตนะครับ ลูกออสตัวที่ 4 ที่วันนี้เขาจะพักงานในฐานะสัตวแพทย์ไว้ชั่วคราวนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชีวิตของหมู ตั้งแต่ลูกหมูเรื่อยไปจนถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายของหมู ไปจนถึงต้นตระกูลของหมูเลยนะครับ ไปดูว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหมูนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร หมูหล่อรูปร่างกำยำและแม่หมูลูกดกนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องของหมูกว่าที่จะกลายมาเป็นหมูพ่อพันธุ์หมูแม่พันธุ์นั้นเป็นเรื่องหมูหมูหรือไม่นะครับ ติดตามการทำงานของออสรุตลูกออสตัวที่ 4 กับกบนอกกะลาในตอนเรื่องหมูหมูที่ไม่หมูได้ในคืนวันนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับผมกับพี่ต่อครับมาอยู่ที่ตลาดสดห้วยขวางนะครับบรรยากาศที่นี่นะครับคึกคักมากเลยนะครับทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้ามาวางเรียงรายขายเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ เนื้อสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ กุ้งหอยปูปลาเรียกได้ว่ามีสารพัดชนิดขายเลยนะครับ
เดี๋ยวมาที่นี่นะคะเราจะมาตามหาค่ะว่าเขาซื้อกันที่ไหนซื้อขายหมูกันอย่างไร และใครมาซื้อหมูกันบ้างค่ะ เข้ามาในตลาดแล้วนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นร้านขายหมูเรียงติดต่อกันหรือว่าเรียกว่าเขียงหมูเนี่ยแหละค่ะก็จะมีชิ้นส่วนหมูนานาชนิดแขวนอยู่ หมูโลเท่าไหร่อ่ะ90 บาทขายเนี่ยขายอะไรบ้าง
ขายทุกอย่างเลยทั้งตัวหมูเลย
ทั้งตัวหมูเลย
ใช่แล้วเนื้อหมูเครื่องในหมูกระดูกหมูน้ำมันหมูครบหมดเลย
แล้ววันนึงเนี่ยขายหมูเนี่ย
เท่าไหร่
5 ตัว
แล้วลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยแต่ละวันเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าตี 4ยันประมาณสัก 5-6 โมงเย็น
เนื้อหมูส่วนไหนมาก
ไม่กินสันคอ
สันคอนี่แหละนิ่ม
โค้งและสันอร่อยที่สุด
รู้ไหมครับว่าตั้งแต่เกิดมาเลยจนถึงวันนี้ทานหมูไปเยอะขนาดไหนแล้ว
ไม่รู้กี่หมื่นตัวแล้ว
ก็ตั้งแต่เกิดจนป่านนี้แล้วก็30 กว่าแล้วก็น่าจะเยอะ
แล้วรู้ไหมครับหมูที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้เป็นหมูพันธุ์อะไร
พันธุ์อะไรเราก็ไม่รู้อีกอะ
ไม่รู้ว่าพี่ไม่เคยถามว่าสักที
ไม่ทราบเป็นหมูกินหมด
ถ้าโลกนี้ไม่มีหมูเนี่ยจะรู้สึกยังไงครับ
มันน่าจะรู้สึกขาดอะไรไปอย่างเหมือนกันแหละ
รู้สึกถึงความอดอยาก
ก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยมันจะขาดไปไม่ได้
แล้วอย่างหมูเจเนี่ยค่ะ หมูซื้อมาเป็นตัวตัวเนี่ยซื้อจากที่ไหน
ก็ซื้อจากแปดริ้วก็มีนครปฐมก็มี
ถ้าพูดถึงหมูเนี่ยคิดว่าจังหวัดไหนน่าจะขึ้นชื่อเรื่องนี้ครับ
หมูก็นครปฐมนั่นเองเขาก็ต้องคิดถึงนครปฐมเพราะเวลานั่งรถผ่านก็เหม็นแล้ว เคยผ่านไหมล่ะ
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็ได้รู้จักกับเรื่องราวของเนื้อหมูกันพอสมควรแล้วนะคะ แต่จะให้รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องหมูหมูแล้วก็คงต้องออกเดินทางกันต่อค่ะ ไปนครปฐมนะคะ ไปตามหาต้นทางของเนื้อหมูกันค่ะ
ครับหมูที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับในการขั้นตอนการเลี้ยงนั้นนะครับต้องพิถีพิถันขนาดไหนต้องประคบประหงมกันขนาดไหนและหมูที่เราทานเป็นหมูพันธุ์อะไรมาจากไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ และนอกจากเนื้อหมูจะเป็นอาหารโปรตีนแสนอร่อยยอดนิยมแล้ว เรื่องราวของหมูยังบ่งบอกอะไรได้อีกบ้างร่วมเดินทางกับเราสองคนในกบนอกกะลาคืนนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ยังมีคนเลี้ยงหมูในนครปฐมสักเท่าไหร่คะ
เท่าที่สำรวจจากการจดทะเบียนฟาร์มประมาณพันนิดๆพันลายพันลาย
พันเจ้าพันฟาร์ม
และถ้าพูดถึงเฉพาะนครปฐมเนี่ยฮะมีปริมาณหมูสักกี่ตัวได้ไหมครับ
รวมๆกันแล้วเนี่ยในทั้งจังหวัดเนี่ยประมาณ 900,000 กว่าตัว หมูนี่คืออาหารโปรตีนหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
ของคนไทยเนี่ย
เฮียคะทำไมนครปฐมถึงต้องเลี้ยงหมูกันเยอะคะ
มันตั้งแต่สมัย 70-80 ปีก่อนแล้วอ่ะ
สาเหตุที่นครปฐมเป็นจังหวัดที่มีการเลี้ยงหมูจำนวนมากนะครับก็เริ่มมาจากคนจีนได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานในจังหวัด และคนจีนนี้นะครับก็นิยมเลี้ยงหมูมาเป็นพื้นฐาน ประกอบกับที่นี่นะครับเป็นพื้นที่เหมาะกับการเลี้ยงทั้งแม่น้ำลำคลองและก็พืชผักที่อุดมสมบูรณ์ใช้เป็นอาหารหมูได้นะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นนะครับนิยมเลี้ยงกันแบบใต้ถุนบ้านเพียงไม่กี่ตัว จนมีการพัฒนาการเลี้ยงเป็นแบบอุตสาหกรรมในปัจจุบันนี้ครับ
แล้วอย่างในพิธีกรรมของคนจีนเนี่ยค่ะ เวลาไหว้อะไรก็ตามแต่ทำไมต้องมีหัวหมู
ก็ตรงนี้แหละบ่งบอกถึงความ มั่งมีสีสุขถึงความร่ำรวยอย่างเช่นมีหมูที่คล้ายกระปุกออมสินที่เป็นหมูเงินหมูทองตั้งอยู่บนหิ้
ค่ะ ของบ้านคนจีน
งพระของบ้านคนจีน
แล้วหมูทุกวันนี้ที่เราทานเนี่ยครับตามท้องตลาดเลยเนี่ยครับมันมีชื่อเรียกไหมครับ
ก็โดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นหมูขุนสามสายเลือด
ต้นกำเนิดของหมูขุนสามสายเลือดเนี่ยนะครับถ้าเราจะตามไปดูมีที่ไหนที่จะมีให้เราดูไหมครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงลักษณะเด่นของมันเป็นยังไง
ก็เบทาโกจะมีการเอาหมูออกมาโชว์จะมีการขายหมูราคาถูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
ครับ
เออ
เขาจัดที่ปากช่องอ่ะ
งั้นถ้าเผื่อว่าอย่างหนูจะเลี้ยงหมูใช่ไหมคะหนูก็สามารถไปงานแบบนี้แล้วก็ไปซื้อพ่อแม่หมูได้อย่างงั้นเหรอคะ
ที่ฟาร์มของเขา ได้
อ๋อ
ได้
ค่ะ
แล้วฉันก็เดิน